วันนี้วันศุกร์ที่ 5 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 ในช่วงนี้ก็มีญาติโยมมาอยู่วัด ปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง ที่วัดก็ปรับรูปแบบคือการปฏิบัติธรรม ไม่ได้จัดเป็นคอร์ส ที่ให้คนมาอยู่หลายๆคนแล้วก็ พานั่งพาเดิน แต่ว่าเป็นรูปแบบคือผู้ที่มีพื้นฐาน สามารถปฏิบัติภาวนาด้วยตัวเองได้รับผิดชอบตัวเองได้ ก็มาอยู่ได้ ทุกวันในระยะเวลา ตามระเบียบที่วัดกำหนด การที่จัดเป็นคอร์สก็จัดแค่เดือนละครั้ง ครั้งละ2คืน3วัน เอาเข้าจริงๆก็2คืน1วัน คือวันแรกก็ ไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็ตอนเย็นแล้ว วันที่2เต็มวันวันที่3ก็ พอตอนเช้าก็กลับ แต่ว่าถ้าเรามีพื้นฐานเรามาอยู่เงียบๆสงบๆก็จะอยู่3วัน5วัน7วันก็ได้ตามกำหนดที่ทางวัดกำหนดไว้ แต่ว่าคนเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ที่วัดก็มีสถานที่มีอาคารที่พักให้ ก็จัดให้สำหรับอยู่เป็นหลังเล็กๆเพราะว่าจะได้ อยู่เดี่ยวหลังละคนจะได้ไม่พูดคุยกัน แล้วก็มีที่รับประทานอาหารมีศาลาไว้ให้นั่งสมาธิ ช่วงนี้อาจจะมีงาน ก่อสร้างเล็กๆข้างๆศาลาก็ อาจจะมีเสียงบ้างต้องขออภัยด้วย แต่ก็เราก็รับผิดชอบตัวเองหรือเราจะภาวนาที่เรือนปฏิบัติธรรมของเราก็ได้ เดินจงกรมก็จะมาเดินที่ศาลาก็ได้เดินที่โรงครัวก็ได้ หรือที่ลานโพก็ได้ แต่ว่าลานโพช่วงนี้ก็ ฝนตกก็ระมัดระวังบางทีมด แมลงมดตัวเล็กๆอะไรพวกนี้ก็เขาก็หนีฝนขึ้นมาบางทีก็ ไปเดินก็บางทีจะเหยียบมด ก็ต้องระมัดระวัง คิดว่าทุกท่านที่มาอยู่วัดก็คง เดินจงกรมเป็นการกำหนดสติ ในการเดินเป็น นั่งสมาธิเป็นการกำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าออกเป็น กำหนดสติในอิริยาบถย่อยคืออิริยาบถทั่วๆไป ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเหยียดแขนคู่แขน สนทนาปราศัยต่างๆมีสติรู้ในทุกอิริยาบถเป็น ก็น่าจะทำได้ อยู่แล้ว แต่ว่าขออนุญาตฝากข้อคิดไว้กับท่านผู้ที่มาปฏิบัติธรรม กรอบความคิด หรือว่าทางโลกเรียกว่า mindset กรอบความคิดของผู้ปฏิบัติธรรม ต้องปรับสักนิดหนึ่ง ในทางโลกเนี่ยเราสามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้ มีความสามารถ มีความรู้ความสามารถ แล้วเราก็ทำเพื่อให้ได้ ทำเพื่อเพิ่ม ทำเพื่อให้ได้ แต่ในทางธรรมนั้นน่ะ ในความรู้ความสามารถของเราเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อเพิ่ม แต่เป็นการทำเพื่อลด ทำเพื่อลด ทำเพื่อวาง ทำเพื่อถอน ทำเพื่อลด มันจึงจะน้อยลง กิเลสก็เลยจะน้อยลง ตัวตนก็จะน้อยลง อันนี้คือกรอบความคิดที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรามีความถือว่าเราเก่งแล้ว ฉลาดแล้ว รู้เยอะแล้ว แล้วก็ทำแล้ว แล้วทำแล้วจะได้อะไร นั่งสมาธิแล้วเมื่อไหร่จะได้ อย่างนี้คือเรียกทำเพื่อได้ แต่ถ้าเราทำเพื่อวาง ทำเพื่อลด ก็คือเจริญสติเหมือนกันนั่นแหละ ทำสมาธิเหมือนกันนั่นแหละ แต่เมื่อมีสภาวะธรรมใดๆเกิดขึ้น เวลาที่เรากำหนดรู้มันก็จะละได้ง่ายนะ เพราะว่ากรอบความคิดเรามันเป็นการทำเพื่อลดกิเลส ลดอัตตาตัวตนของเรา ลดความคาดหวัง วาง ปรับกรอบความคิดอย่างนี้ ก็จะช่วยให้ภาวนาได้ง่ายขึ้น คือทางโลกก็ทำอะไรก็เพื่อเอา เพื่อเก็บเพื่อเอา แต่ทางธรรมปฏิบัติธรรมคือไม่เอาอะไรแล้ว สติเนี่ยเราพยายามทำสติให้ดีนั่นแหละ แต่สิ่งที่มันจะมาเกาะเกี่ยวในจิตใจคือไม่เอาอะไรละ สรรเสริญนินทาอะไรไม่เอาทั้งนั้น วาง แล้วก็กรอบความคิดอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติได้ดี ก็คือความเบื่อหน่ายในโลก ความเบื่อหน่ายในโลก ความอยากจะออกจากโลก ความอยากจะละโลกนี้ไป ไอ้คำว่าละโลกนี้ไปไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าตัวตาย ไม่ใช่หมายความว่าเห็นโทษในโลกนะผู้ปฏิบัติธรรมที่ไม่เห็นโทษในโลกบางทีปฏิบัติไปก็เหมือนหลวงพ่อพุธท่านเทศน์เมื่อคืนนี้ อยากจะร่ำจะรวยนั่งสมาธิเพื่ออยากร่ำอยากรวยนั่งสมาธิเพื่ออยากจะให้มีเสน่ห์นั่งสมาธิเพื่ออยากจะอันนั้นอันนี้ ก็จะเป็นมิจฉาสมาธิไป แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลที่อยากจะพ้นไปจากโลกนั่นคือเห็นโทษในโลกนะการวางจิตเนี่ยมันวางไม่เหมือนกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะ คนมาปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้วางจิตว่า เบื่อโลกนี้แล้ว เบื่อกิเลสเบื่อความวุ่นวายนะ มันก็เลยทำให้ความสงบ ไม่ค่อยสงบนะ ทำได้ไหมได้นั่งได้เดินได้ไหมเดินได้ แต่ไม่ได้มีกรอบความคิดนี้ เราไม่ต้องอะไรเราลอง นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอยู่ใน พระราชวังมีความเป็นสุข ตลอด3ฤดูที่เขาเรียกว่าปราสาท3ฤดู จนออกมาเห็นความทุกข์ในโลกก็คือ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ก็ค่อยมีความคิดว่า วัฏฏะสงสารนี้มันต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้หรือ เราก็ไม่อาจจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ ก็เห็นสมณะ นักบวช ส่วนกลับมาพระราชวังก็เห็นพระราหุลกุมารประสูติ ก็ครบในวันนั้น เห็นทั้งคนเกิดแก่เจ็บตายเห็นวัฏฏะสงสาร แล้วก็เห็นนักบวชเห็นผู้ที่ ปรารถนาจะออกจากวัฏฏะสงสาร เนี่ยแหละพุทธประวัติเราเรียนพุทธประวัติเนี่ย นำมาเกื้อกูลการปฏิบัติธรรมอย่างนี้ เราก็เห็นได้ว่า ดังนั้นเนี่ย พระพุทธองค์ ทรงเห็นโทษในความ เกิดแก่เจ็บตายเช่นนี้ เราก็จะต้องวางจิตเช่นนี้ ถึงเราปฏิบัติธรรม จึงจะประสบ ผล อย่างน้อยๆก็ มีสัมมาทิฏฐิ เห็นว่าโลกนี้มัน มีโทษมีภัย เป็นโลกที่หลอกกิเลสที่มันหลอกโลกที่มันหลอกเราให้มาเกิด เกิดมาก็คิดว่า จะประสบแต่ความสุข แต่ว่ามันมีความทุกข์มากกว่าความสุขยิ่งนัก สุขกับทุกข์เป็นของคู่โลก แต่ว่า โดยทั่วๆไป คน อยากจะมองแต่สุขไม่อยากจะเหลียวมองทุกข์ ทั้งที่ความทุกข์เนี่ยมันเป็นของประจำโลกแล้วก็มีมากกว่า นะ มีมากซะกว่า ความทุกข์เนี่ยมีมากกว่าความสุข เรา อยากรับประทานอาหาร บอกว่ามันอร่อย แต่ว่าเวลาที่อาหารมันอร่อยนะมันผ่านลิ้นแป๊บเดียวเองนะ แป๊บเดียวเองที่มันเป็นรสชาติอร่อยนะ คนไปใส่เครื่องปรุงนู่นนี่นั่น ร่างกายต้องย่อยตั้งเยอะเห็นไหมความทุกข์ เป็นโรคเป็นภัยอีกก็ ความทุกข์ หาอยู่หากินหาเงินหาทองมาซื้อก็ความทุกข์ เปรียบเทียบกันนะเพื่อนกินอันนั้นเราไม่มีจะกิน ก็ความทุกข์ไอเราไม่อยากกิน แต่บางทีลูกอยากกิน ก็ความทุกข์ เสื้อผ้า ตอนเราเห็นเขาโฆษณาก็สวยดีแล้วก็ชอบแล้วก็มีความทุกข์ คิดว่าได้มาแล้วเราจะมีความสุขก็ เหมือนกับความสุขมันหายไปพอได้มาจริงๆแล้ว พอสังเกตจิตใจจริงๆแล้วโอ้ตอนที่อยากจะได้ชุดนี้แบรนด์เนมนี้ คิดว่ามันได้แล้วมันจะต้องมีความสุขแน่เลยพอได้แล้ว ความสุขมันหายไปไหนไม่รู้ เนี่ยบุคคลถ้าไม่สังเกตใจตัวเองก็โดนกิเลสหลอกหลอกหลอกพอเปิดตู้ไป เสื้อผ้าเต็มเลย ถ้าในหนึ่งชุดมันเป็นปริมาณความสุขเท่านี้ เรามีเป็น10เป็นร้อยชุดนี่เราคงจะสุขจน อกแตกอกระเบิดตายแล้ว แต่เปล่าเลยพอเปิดตู้เสื้อผ้าดูอีกทีหนึ่งความสุขมันหายไปไหน มันสุขแค่ตอนอยากจะได้ กิเลสที่มันหลอก แล้วก็ตอนสวมใส่นิดๆหน่อยๆพอใส่ไปแล้วก็มันก็มีความเบื่อ มีความเบื่ออีกบางทีเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องไปหยิบยืมไปรูดบัตรไปอะไรต่อมีอะไร เต็มตู้ก็ต้องไปหาขายมือสองหรือว่าระบายยังไง มัน ซักก็ต้องซักแบบไหน ปะเย็บแบบไหน พอมาอยู่วัดปฏิบัติธรรมก็ ถือศีลแปดตั้งใจสมาทานศีลแปดเองแม้ไม่ได้สมาทานกับพระ ก็เห็นว่า ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้อง ใช้ของหอมไม่ต้อง อะไร อยู่ให้มันยุ่งยากก็คือเป็นคนอยู่ง่ายๆก็นี่แหละก็เป็น ความสุขแบบหนึ่งคือเป็นผู้เบาภาระ ของตัวเองก็เบา ยิ่งพอปฏิบัติธรรมก็เห็นว่า ถ้าเราวางโลกนี้เราก็จะยิ่งเบา วางทรัพย์สินสิ่งของวางเรื่องราวต่างๆก็ว่าเบาแล้วพอวางโลก ทั้งใบก็เบา ถ้าไม่วางโลกก็ มันก็จะต้องมีความทุกข์ความโศกเข้ามา อยู่ข้างในจิตใจนะ ไอ้ความเพลิดเพลินไปในกิเลสเนี่ยจะอาหารจะ เสื้อผ้าจะอะไรต่างๆวัตถุสิ่งของหรือแม้กระทั่งยศถาบรรดาศักดิ์หัวโขนหรือสมมุติต่างๆนั่นแหละมันเป็นวัฏฏะสงสารในจิตใจ แล้วมันก็หลอกเราทำให้เราต้องมาเกิดอีก มันเป็นวัฏฏะสงสารเป็นภพชาติ ทางร่างกาย เกิดอีกก็เหมือนที่ท่านบอกว่าการเกิดทุกคราว เป็นทุกข์ล่ำไป ทุกขาชาติปุนับปุนัง การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานตรงนี้ แมวที่เลี้ยงไว้ ก็ไปคาบสัตว์อะไรมาสักตัวหนึ่งแล้วก็มา ข้างๆโต๊ะทำงาน ตอนแรกก็คิดว่าหนู ก็เลย ไปจับมันดูเห็นเป็นกระรอก เอาออกมาจากปากแล้ว มันก็ยังตัวยังอุ่นอยู่ ไม่เนื้อตัวไม่ฉีกขาด ไม่มีว่าฟันเขี้ยวฟันมันทำให้ฉีกขาดอะไร แต่มันคงช้ำกระรอกน้อยตัวนี้มันคงช้ำ ปากก็มี เลือดออกที่ปาก แต่ตาก็ยังลืมอยู่ตัวยังอุ่นอยู่ ก็ เลยเอานิ้วพยายามปั๊มหัวใจ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า CPR นะ ปั๊มไปเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์อยู่ก็เปิด วิธี CPR กระรอก <laughs> มีแล้วก็มีด้วยมีคนที่ ปั๊มหัวใจ CPR กระรอกแล้วเรารอดด้วยแต่มันนะเขาตัวใหญ่ แต่ของเราน่าจะเป็นอะไรกระถิกหรือกระแตอะไรตัวเล็กๆนั่นนะ ปั๊มตอนแรกๆปั๊มไปหัวใจเขายังเต้นอยู่ หัวใจยังเต้นอยู่แล้วก็ เป่าลมไปที่ปาก หัวใจก็ยังเต้นอยู่แต่ว่าปากก็มีเลือดออกมานะ ก็ สักพักหนึ่งเขาก็เฮือก อีกแป๊บหนึ่งก็อีกก็เฮือกนะ ก็บอกนี่ ให้กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อนเนี่ย ไอ้กระรอกตัวที่อยู่ในมือเนี่ยเป็นตัวผู้นะ เห็นอวัยวะมันก็ทราบว่าเป็นตัวผู้ ตัวเนี้ยมันลงมาที่ศาลาอยู่ประจำมันแหละมาหาลูกไม้ลูกยางกินบ้างอะไรบ้าง ก็ ปั๊มปั๊มไป แต่ว่าบนหลังคา ข้างหลังพระประธานนี่ก็ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวเมียนะ ร้องเรียกใหญ่เลยนะเสียงกระรอกร้อง มันก็คงจะเห็นว่า แฟนมันหายไปนานนะ ไอ้ตัวที่อยู่บนหลังคาก็ร้องเรียกฟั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 กเสียงกระรอกใหญ่เลย สักพักหนึ่งก็ หัวใจก็ไม่เต้นแล้วก็เลยเรียกจ่อย เรียกโยมจ่อยมาให้เอาไปฝัง เพราะว่า ถ้าเอา ทิ้งไปเดี๋ยว ไอ้หมาที่วัดเดี๋ยวมันก็ไปกัดนะ มือเรานี่ ก็เลอะ เลือด กระรอกเลือดที่มันออกจากปาก มีกลิ่นมีเลือด แล้วก็เลยให้จ่อยไปฝัง แล้วก็ได้คิด พิจารณาถึงนี่แหละ วัฏฏะสงสารความเกิดมา การเกิดทุกคราว เป็นทุกข์ร่ำไป ทุกขาชาติปุนับปุนัง เกิดมาชาตินี้อย่างไอ้เจ้านี่ก็เป็นกระรอก ก็ถูกเขาล่า กระรอกก็เป็นสัตว์กินพืช กินเมล็ด ไม้อะไรต่างๆบางทีพระก็เอากล้วยเอาผลไม้ไปวางไว้มันก็กิน ที่วัดหนองป่าพงพระก็เอา ข้าวเหนียวไปปะตามต้นไม้กระรอกก็เอาไปกิน คนก็คงจะสงสารกระรอกนะเพราะว่าถูกแมวกัด แต่ในทางกลับกัน แมวเป็นสัตว์ กินเนื้อ แมวเป็นสัตว์กินเนื้อ ในชาตินี้มันก็ทำกรรมเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ที่มันต้องมาฆ่า สัตว์อื่น เช่นเมื่อวานนี้กระรอก มีอาหารเม็ดอาหารอะไรมันก็ไม่รู้เรื่อง มันทำไปตามสัญชาตญาณมัน แล้ว <coughs> อย่างที่พระท่านบอกนะ ก็ต้องเป็นเวรเป็นกรรม ไปฆ่าเขา ต้องเป็นเวรเป็นกรรม ถ้าแมวที่เราเลี้ยง ถ้าไปเกิดใหม่ สมมุติจะไปเกิดเป็นสัตว์อะไรหรือเป็นคนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็คงจะต้องมีเหตุให้ อายุไม่ยืน ก็เพราะว่า ไปทำกรรมไว้ ก็ทำให้เห็นได้ว่า เวลาที่ สัตว์โลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ย ต้นเหง้าเค้ามูลของแต่ละชีวิต จะเป็นสัตว์ชนิดไหนเป็นกระรอกเป็นแมวเป็นคน มันก็จะต้องมีธรรมชาติที่ ทำให้มัน ต้องทำกรรมไปตามสัญชาตญาณมัน ก็ต้องรับผลไป แต่เราเป็นมนุษย์ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่า สิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร พระพุทธศาสนาก็เป็นเช่นนั้น เป็นศาสนาที่สอนให้เรา รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แม้ในชาติปัจจุบันเนี่ยเราเป็นมนุษย์ เราจะเห็นว่าบางครั้งเราเผลอประมาททำผิดทำพลาดอะไรไป พระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นศาสนาที่จะโหดร้ายแช่งชักหักกระดูกให้เราตกนรกหมกไหมอย่างนั้น แต่หมายความว่าผลที่ทำมันก็ต้องรับ แต่ การอยู่ในปัจจุบัน การอยู่ในปัจจุบัน ก็คือทำในสิ่งที่สมควร ละสิ่งที่ไม่สมควร ท่านจึงบัญญัติไว้เช่นเรื่องของศีลห้าเป็นต้น ถ้าจะทำรักษาศีลห้าได้ก็ ในอัตภาพที่จะเป็นไปในเบื้องหน้า ก็ไม่ต้องไปทุคติ ก็จะไปสุคติ นี่ ยิ่งได้ทำบุญกุศลคุณงามความดีไว้ ก็จะได้มีชีวิตที่ ดีงาม เจริญรุ่งเรืองต่อไป โดยเฉพาะถ้าได้สั่งสม การภาวนา ก็จะได้พาจิตพาใจออกจากกองทุกข์ หรือแม้ว่าไม่ได้เป็นในฝ่ายโลกุตตรธรรม ในฝ่ายโลกียธรรม คนที่ ฝึกเจริญสติฝึกภาวนา ก็จะมีสติปัญญา ในการดำเนินชีวิต ในการเรียนในการทำงานในการประกอบสัมมาอาชีพ นี่อานิสงส์ของการเจริญจิตตภาวนา นี่เป็นต้น ในคาถาธรรมบท มีบทหนึ่งท่านกล่าวว่า สัตว์โลกเมื่อตายไปแล้ว บางพวก ไปเกิดในครรภ์ บางพวก ไปเกิดในนรก บางพวก ไปเกิดในสวรรค์ และบางพวก ปรินิพพาน บางพวกไปเกิดในครรภ์ก็คือหมายความว่ายังไงกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ กลับมาเกิดเป็นคนใหม่ เรื่องนี้ มีมาใน เรื่องพระติสสะ ผู้เข้าสู่สกุล ช่างผู้ทำแก้วมณี คือพระไปบิณฑบาตเรื่องย่อคือพระไปบิณฑบาต เข้าไปในบ้านของช่างทำแก้วมณี ช่างเขาเจียแก้วมณีอยู่ พอพระจะมาก็ไปทำกับข้าว มือที่เปื้อนเลือดก็ไปหยิบแก้วมณี แก้วมณีก็เลยมีกลิ่น คาวเลือด นกกระสาที่เลี้ยงไว้ก็กลืนแก้วมณีลงท้อง พระที่ไปยืนรับบาตรอยู่นะเห็น ว่านกกระสากลืนแก้วมณีลงท้อง พอ ช่างผู้ทำแก้วมณีหันมาดูก็อ้าว ทับทิมเพชรเม็ดนี้พระราชาท่านฝากมาเจียไว้หายไปไหน ตรงนี้ก็ไม่มีใคร มีแต่ท่านคนเดียวนั่นแหละต้องเป็นคนขโมยไป ก็จับพระมาคาดคั้นลงโทษ ภรรยาช่างนะกำลังท้องอยู่ ก็มาห้ามช่างก็ไม่เชื่อ จับพระขันชนกที่หัวจนตาถลนเลือดออก พอเลือดออกแล้วไอ้นกกระยางตัวเดิมนั้นก็ได้กลิ่นเลือดก็เดินเข้ามาจะมา ดมกลิ่นเลือดนะ ช่างผู้ทำแก้วมณีก็เลยฆ่าเลยเตะนกกระยางตาย พระก็ถามว่า ดูก่อนอุบาสก นกนั้นตายหรือยัง ไอ้ช่างผู้ทำแก้วมณีก็บอกว่า นกจะตายหรือไม่ตายท่านไม่ต้องสนใจหรอกตัวท่านเองนั่นแหละจะตายวันนี้ พระก็เลยบอกว่าถ้านกตายแล้วท่านลองผ่าที่ท้องดู พอผ่าที่ท้องดูปุ๊บเห็นแก้วมณีในท้องนกโอ้โห ช่างนี้ก็ร้องไห้คร่ำครวญ พระรูปนี้ เห็นโทษของการเข้าไปในชายคาบ้าน อธิษฐานว่าจะไม่เข้าไปรับบิณฑบาตในชายคาเรือนใครอีกเลย จะยืนอยู่แต่นอกบ้าน พอช่าง กับภรรยามาขอโทษแล้วก็ พระท่านก็เป็นพระที่ดี ท่านรู้แหละเป็นกรรมแล้วแหละแต่ว่าท่านก็ปลอบใจว่า ดูก่อน อุบาสก โทษ ของอาตมาภาพจะมีอยู่ก็หาไม่ได้ โทษของคุณโยมจะมีอยู่ก็หาไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะ โทษแห่งวัฏฏะสงสาร เรื่องนี้พอจบแล้วก็เป็น <coughs> อธิบายธรรมบทในบทนี้แหละที่ว่า เกิดในที่ต่างๆเพราะว่า ช่างผู้ทำแก้วมณีตกนรก ส่วนภรรยาช่างผู้ทำแก้วมณีได้ห้าม ปรามไม่ทำร้ายพระนะได้ขึ้นสวรรค์ นกกระยางตายไปแล้ว เกิดในท้องของภรรยานั้นเป็นคน ส่วนพระนั้น ปรินิพพาน นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดวัฏสงสาร ก็จะเห็นได้ว่ามันขึ้นอยู่กับ กรรมคือขึ้นอยู่กับการกระทำ เมื่อ เกิดมาแล้วนะ พอมันมีความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยความพลัดพรากเนี่ย เราก็มีความทุกข์ปริเทวนาไป ผู้ที่ปฏิบัติธรรมหรือชาวพุทธเราเนี่ย เป็นผู้ที่โชคดีก็คือเหมือนกับเราได้ฉีดวัคซีน ป้องกันความทุกข์ในจิตใจ ไว้อยู่แล้ว คนเราเนี่ยเราเข้าใจเลย ชาวพุทธเราเนี่ยเข้าใจความแก่ความเจ็บความตาย จะทำใจได้มากทำใจได้น้อยแต่ว่า ก็คือเข้าใจ แน่นอนปุถุชน ก็ยังมีความ ปรารถนาที่ห่วงหาอาวรณ์ยังมีความรักใคร่อยู่ แต่นี่แหละ วัฏฏะสงสาร การเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเป็นอนิจจัง เป็นความไม่แน่นอน ท่านเปรียบว่า ชีวิตคนเป็นสิ่งที่บอบบางอุปมาเหมือนพยับแดด หรืออุปมาเหมือนกับฟองคลื่น ที่เวลาคลื่นซัดเข้าหาฝั่งก็เกิด ฟองคลื่น เกิดขึ้นมาก็ผ่านไป เกิดขึ้นมาก็ดับไป ชีวิตก็ไม่พ้นไปจาก หลักของอนิจจังไม่แตกต่างจากสิ่งอื่นๆ ต้นไม้ใบหญ้าสิงสาราสัตว์อื่นๆ ถ้า ความตาย เป็นสิ่งที่ ทำให้เราทุกข์ใจแล้ว ในทุกๆวินาที ก็มีคน ตายอยู่ในทุกๆวินาที แต่ว่าความตายนั้นที่ทำให้เราทุกข์ใจนั้น เกิดกับเฉพาะ กับคนที่เรารักนะ อนิจจังในชีวิตนี้ก็เกิดกับทุกๆคนในโลกนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวผู้พูดเอง หรือความตายก็ไม่ เว้นแม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แล้วแต่ แต่ว่า อนิจจังที่มันเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นในบุคคลที่เรารักสิ่งที่เรารัก เราก็ย่อม มีความรู้สึกว่า หวงแหน ห่วงหาอาทร แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น ตอนที่เราพบกัน ก็ต้องทำใจ ว่าวันหนึ่งก็จะต้องจากกัน เหมือนหลวงปู่ชาสุภัทโทท่านบอกว่า เมื่อได้แก้วน้ำมา ก็ให้ทำใจว่าวันหนึ่งมันก็จะต้องแตกไป ไม่แตกช้า ก็เร็ว เมื่อได้สิ่งใดมาก็ต้องรู้ว่ามันมี สภาวะที่คู่กันก็จะต้องจากสิ่งนั้นไป แล้วก็อย่าว่าแต่สิ่งของในโลกนี้ที่เราได้มาก็ต้องเสียไปเลย แม้กระทั่งตัวเรา ที่เรายืม ธาตุในโลกนี้มาดินน้ำลมไฟในโลกนี้มา วันหนึ่งก็ต้องคืนไป นี่แหละชาวพุทธเรานะเป็นผู้ที่ มีโชคมีลาภอันประเสริฐเพราะได้สติปัญญา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ให้เราเข้าใจ ธรรมชาติของชีวิต แล้วก็เข้าใจมองเห็นโทษภัยในวัฏสงสาร บุคคลที่มองเห็นโทษภัยในวัฏสงสารเช่นนี้เมื่อประพฤติปฏิบัติ จะเข้าใจ สัจธรรมได้ง่าย จะวางได้ง่าย จะมีปัญญาเพิ่มพูนพิจารณาธรรมนี้สงบแบบนี้ ความสงบนี้ก็จะไปทำให้พิจารณาธรรมะที่ละเอียดลึกต่อไปต่อไปต่อไปได้อีก นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงธรรม โปรดชาวพุทธเราไว้ เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ วันนี้มีทำบุญอุทิศให้กับคุณโยมชิดชัยศรีคำแหง แล้วก็เด็กชายชนกันศรีกำแหง ถ้าท่านทั้งสองมีความทุกข์ ก็ให้พวกเราตั้งจิตปรารถนาให้ท่านพ้นจากความทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงพระนิพพาน เอาเจริญพร